โยงไอ้เรื่องเรื่องคะแนนประเมินในเชิงบริหารนะอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่ประเมินในเชิงที่บอกประเมินในเชิงสังคมครับ
เพราะฉะนั้นตัวผู้บริหารก็จะต้องแสดงตนที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้วยใช่ไหมครับในเรื่องความซื่อตรง
ใช่ครับ
เจ็ดด้านที่ว่านะ
ครับครับ
โอ้น่าน่าสนใจมากเราเราได้เรียนรู้กิจกรรมที่กฟผทำไปสองด้านแล้วก็คือเรื่องของการเรียนรู้และก็ความซื่อตรง
ครับ
ช่วงนี้ท่านผู้ชมครับขอพักสักครู่ครับแล้วจะกลับมาสู่ตอนที่สองครับ
ในอุตสาหกรรมเนี่ยต้องยอมรับว่าเหนื่อย เพราะว่าเราต้องทำงานแข่งกับเวลา
ปีนึงก็กลับบ้านแค่ไม่กี่ครั้ง แต่ว่าอยู่โรงงานนี่คือเราอยู่ตลอด
บางคนก็ต้องทำโอทีต่อจะสุขกายนะมันคงจะยากอะแต่ว่าในภาวะอย่างนี้เนี่ยก็เราสามารถสุขใจได้
เพราะตระหนักดีว่าผู้คนหลายร้อยใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ ผู้บริหารบริษัทเอเชียพรีซิชั่นจึงมุ่งมั่นสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆวันที่อยู่ร่วมกัน ทุกเช้าพนักงานเกือบเจ็ดร้อยคนจะเข้าแถวฝึกวินัย ยืดเส้นยืดสายให้กายได้กำลัง พร้อมตั้งสติฟังข้อคิดดีๆจากพระบรมราโชวาทหล่อเลี้ยงใจ ก่อนแยกย้ายกันไปตามสายงานผลิตชิ้นส่วนโลหะสำหรับยานยนต์
เราก็อยากจะทำให้โรงงานเนี่ยเป็นบ้านของเขาด้วย แล้วความจริงก็เป็นบ้านของทุกๆคนที่ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่
ในช่วงพักกลางวัน มีสวัสดิการอิ่มท้องด้วยข้าวสวยข้าวเหนียวให้ตักได้ฟรี มีห้องพักเย็นฉ่ำไว้บริการสำหรับคนที่อยากหลับสักงีบ หรือถ้าจะผ่อนคลายด้วยกีฬาดนตรีก็มีลานกิจกรรมให้ร่วมสนุก แม้จะเป็นรายละเอียดชีวิตเล็กๆน้อยๆ แต่เพราะดูแลใส่ใจ จึงเกิดบรรยากาศอบอุ่น สดชื่นสดใสในทุกวันทำงาน
ผมมีความรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาผมอยากมาที่ทำงานมาเจอน้องๆมาเจอเพื่อนมาเจอผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันมีความสุขในการได้พูดคุยกับเขา
เขาดูแลพนักงานดี เอาใจใส่ดี
ทำงานตรงนี้อะแบบเหมือนบ้านเราอ่ะ
เมื่อทำวิถีชีวิตในโรงงานให้เบิกบานแล้ว เป้าหมายไกลกว่า คือมุ่งสร้างจิตใจดี อย่างโครงการลดละเลิกบุหรี่สุราการพนัน ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมตั้งสัจจะวัดใจตัวเอง ใครมั่นใจว่าละได้เลิกได้ ก็มาลงชื่อไว้ ทุกๆลายเซ็นจะมีมูลค่า โดยบริษัทจ่ายสมทบสะสมตั้งเป็นกองทุน ส่งเสริมการทำความดีในหลากหลายกิจกรรมทั้งยังปันผลกำไรส่วนหนึ่งของบริษัทจัดสรรเป็นกองทุนพัฒนาบ้านเกิด ใครสนใจก็เขียนขอทุนไปทำสิ่งดีๆ ตอบแทนถิ่นฐานบ้านเกิดได้
ไปซื้ออุปกรณ์การกีฬาให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนนะจ๊ะแบบบอกไม่ถูกอะ <laughs> มันภูมิใจมากเลยอะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำให้พนักงานของเรามีโอกาสกลับไปในฐานะผู้ให้ เราก็หวังว่าความสุขจากการเป็นผู้ให้เนี่ยจะติดอยู่ในใจเขา แล้วก็จะบ่มเพาะความเมตตาความกรุณาในใจเขามากขึ้นเรื่อยๆ
จึงเป็นมากกว่าชีวิตที่หมุนวนเหมือนเครื่องจักร เดินหน้าทำงานหาเงินแลกความสุขและปัจจัยสี่ แต่เป็นโรงงานคุณธรรม ที่ที่บ่มเพาะจิตใจให้งอกงามด้วยการให้ สร้างคนดีมีคุณธรรมไปเป็นพลังสร้างสรรค์นำความดีงามขยายความก้าวหน้าสู่ทั้งองค์กรชุมชนและสังคม
ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรงนะครับในตอนที่แล้วคุณธินกรโทศรีแก้ว ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าผู้ช่วย ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาบุคลากรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมความซื่อตรงด้วยการเรียนรู้และซื่อตรงนะครับ ในช่วงที่สองเราคงจะมาคุยกันอีกสอง หัวข้อหรือสองค่านิยมที่กฟผ.ได้ปลูกฝังก็คือเรื่องของ ความโปร่งใส และก็เรื่องของใส่ใจสังคมนะครับ ในเรื่องความโปร่งใสนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรหลักหรือด้วยความซื่อตรงของของการทำธุรกิจนะครับ ในสิ่งความโปร่งใสตรงนี้เนี่ย ทางกฟผ.ได้มีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เห็นเด่นชัดบ้างครับ
เริ่มจากนะครับตรงนี้เป็นความรับผิดชอบอย่างสูงของคณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูง คือแม้ว่าเราบอกครั้งแรกเนี่ยเราจะทำตามหลักธรรมาภิบาลตามหลักกฎหมายอันนี้ แต่ในทางปฏิบัติตอนหลังเนี่ยนะครับเราเรามีความเข้าใจได้รับการสื่อสารเห็นเป็นแบบอย่างคำว่าโปร่งใสเป็นหนึ่งในหกหลักธรรมาภิบาลที่กฟผ.ประกาศเริ่มตั้งแต่หลักนิติธรรมคุณธรรมความรับผิดชอบมีส่วนร่วมโปร่งใสและท้ายสุดคือคำนึงถึงความคุ้มค่าด้วยเพราะนั้นความโปร่งใสเนี่ย ในทางปฏิบัติก็คือ หนึ่งในหกแล้วเรามีคู่มือธรรมาภิบาลและมีแผนแม่บท แผนแม่บทการกำกับดูแลที่ดีนะครับความโปร่งใสจะเป็นกิจกรรมสำคัญที่อยู่นั้นและมีระบบการดำเนินงานที่ชัดเจนครับ
คือความความชัดเจนของความโปร่งใสก็คือเป็นหลักสำคัญของธรรมาภิบาล
จะเป็นหลักทำงานหนึ่งในหก
ครับในในในส่วนของกฟผ.นั้นเนี่ยทุกหลายคนก็ทราบเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีงบประมาณจำนวนมากและมีกิจกรรมมาก กระบวนการในการที่จะให้เกิดความโปร่งใสในเรื่องของการใช้งบประมาณหรือในรายได้หรือสิ่งต่างๆของการบริหารมีอะไรบ้างครับที่เป็นจุดเด่น
จุดเริ่มตั้งแต่ภายนอกโดยโดยธรรมชาติข้อดีของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ว่าเราจะ ดูแลงบประมาณตั้งงบประมาณอะไรอย่างนั้นโดยหลักการเนี่ยนะครับเราต้องนำเสนอ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสมัยก่อนจะผ่านบอร์ดก็จริงไปกระทรวงการคลังแต่ตอนนี้เชิงนโยบายอีกด้านหนึ่งมันเหมือนช่วยเรานะครับให้เกิดความโปร่งใสคือทางด้านกิจการจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับกระทรวงพลังงานและมีคณะกรรมการต่างๆเราจะ